สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Skill Up Academy วันนี้มาคุยกันในเรื่องของทำ Action Plan ทำไม ทำไปก็ไร้ประโยชน์ หากยังไม่เข้าใจคำว่า VMV เดี๋ยวเราไปติดตามดูนะครับว่า VMV มันมีความสำคัญอย่างไรกับการทำ Action Plan ครับ VMV ย่อมาจากคำว่า Vision หรือวิสัยทัศน์นะครับ ส่วนคำว่า M ย่อมาจากคำว่า Mission หรือพันธกิจขององค์กรนะครับ ส่วน V สุดท้ายแปลว่า value นะครับ ก็คือคุณค่าขององค์กร หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือวัฒนธรรมขององค์กรก็ได้ ในที่นี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ตัว House of Strategy ของอาทีม เอฟ วัน หรือ Formula วัน นั่นเองนะครับ การที่ทีม เอฟ วัน นะครับจะบรรลุความสำเร็จในเป้าหมายของการดำเนินทำธุรกิจด้านทีมแข่งขันรถความเร็วสูงนะครับ ตัวอย่างในที่นี้นะครับเขาก็มีความตั้งใจไว้ว่านะครับ วิสัยทัศน์เขาคือนะครับเขาจะไปที่ไหนนะครับ เขาต้องการที่จะไปมีความสำเร็จนะครับในการที่เป็นทีม เอฟ วัน นะครับที่มีนวัตกรรมนะครับที่สุดในประวัติศาสตร์ การที่เรามีวิสัยทัศน์หรือ the end of goal ที่ชัดเจนก็จะนำไปสู่พันธกิจนะครับหรือ mission ที่จะเกี่ยวข้องกับการนำเสนอคุณค่าให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือที่เราเรียกว่า stakeholder นั่นเองนะครับ ในที่นี้เขาก็สามารถที่จะแบ่งแยกนะครับ ว่าเขาจะส่งมอบคุณค่าต่างๆ ให้กับทั้งผู้ชมที่เป็นลูกค้าเขานะครับ ทีมงานที่เกี่ยวข้องกับการแข่งรถนะครับ พันธมิตรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจการแข่งขันรถความเร็วสูงนะครับ อย่างไรบ้าง พอมีภารกิจนั้นที่ชัดเจนแล้วนะครับ สิ่งต่อมาก็คือในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์นะครับ ว่าจะมีกี่ด้าน ในที่นี้เขามี performance excellence driver development fan engagement และก็ marketing sponsorship นะครับ ซึ่งในเลเวลต่อไปหลังจากที่มีกลยุทธ์ที่ชัดเจน แน่นอนครับ การกำหนดเป้าหมายในการดำเนินการ หรือที่เรียกว่า Key Performance Index ในการดำเนินการของแต่ละปี ก็จะต้องสอดคล้องกับตัว strategy ที่กำหนดไว้แต่ละด้าน พอเสร็จแล้วสุดท้ายแล้วครับ เราจะต้องมีการแบ่งนะครับตัวทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดให้สอดคล้องกับตัวเป้าหมายและ strategy ของเรานะครับ รวมถึงการบ่มเพาะนะครับความเข้าใจนะครับของพนักงานในองค์กรนะครับในทีม เอฟ วัน ด้วยกันนั้นที่จะสามารถมองเห็นเดียวกันนะครับ ก็คือวิสัยทัศน์พันธกิจ แล้วก็สร้าง culture ในการที่จะ go ไปใน way เดียวกันเนี่ยนะครับคือความหมายของคำว่า VMV ถ้าเราสามารถที่จะเคลียร์ได้ เราจะสามารถที่จะมุ่งสู่อนาคตในปีต่อไปได้ โดยการมี action plan ที่ชัดเจน แต่ถ้าเกิดเรา VMV ที่ไม่ชัดเจนแน่นอนครับ action plan หรือแผนการปฏิบัติการก็จะทำไปอย่างนั้นอย่างนั้นเอง สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือให้เราจัด in-house training ในการสร้าง VMV ที่ชัดเจน ติดต่อเรามาได้นะครับกับ Skill Up Academy ขอบคุณครับ